นี้นะคะ คนสวนคนใหม่ของลุงคริสนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะมาทำคู เขาเป็นมืออาชีพนะคะ ลุงคริสต้องการมืออาชีพนะคะ ให้สวนแกจะได้แบบว่าดูดีนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ฝากความหวังไว้กับนี่แหละค่ะคนสวนนะคะ ต้องจะมาตอบไอเดียของคุณคริสนะคะ คุณคริสเขามีไอเดียนี่ก็สั่งไอ้นี้มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกำลังอันนี้เขาคล่องแคล่วค่ะ คนนี้เขาคล่องแคล่วนะคะ คล่องแคล่วนี่ค่ะไอ้แปลงนะเขาก็ยกล่องแล้วนะคะเขาบอกว่าไอ้ที่ขุดๆมาเนี่ย ที่คนสวนคนเก่านะ <laughs> ไม่ใช่น้ำท่วมผักตายหมดแล้วนะคะ นี่ นะคะ ส่วนโอ่งน้องทับทิมก็ยังไม่ได้เพ้นอะไรนะคะ ทำสีขาว
ขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะมีตรงกลางเอาไว้เดิน ตรงกลางพวกพี่จะทำเป็นทางเดิน
ขนาดตรงนี้
ดูแปลงพงแปลงผัก
4 เมตร
4 เมตร
4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร
แล้วก็นี่นะคะ อันนี้ก็จะมาทำเป็นซุ้มให้ผักนะคะ หรือว่าทำเป็นแปลงอะไร อันนี้ไม้ยูคา
6 เมตร 60 เซนครับ
ไม้ยูคาลิปตัส
6 เมตร 60 เซน
Okay.
กว้างเมตรครับ
You want to write down or you have here?
วัน เมตร ครับ <laughs> วันเมตร
Okay.
เดี๋ยวจดที่
มันความยาวมันเท่ากันอยู่แล้ว แปลงมันต้องขนาดเท่ากันนะเนาะมันถึงจะสวย โอเค แล้วก็ไอ้ไม้นั่นน่ะวูดนั่นน่ะ เห็นไหมที่พี่วางไว้อ่ะจะค่อยเอามาตกแต่ง
เอาไว้ทำเป็นรั้ว ครับเอาไว้ทำเป็นรั้วก็ได้
ค่อยมา ใช่ ไอ้ตรงนั้น เห็นไหมอันนั้นน้องเขยพี่เขาไปจัดสวน
อันนี้ ของพี่พลอยหมดมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะถึงโอ่งสีขาวเลย
เพื่อจัดสวนเผื่อบางทีอาจจะค่อย
ค่อยทำเต็นท์จะมีเต็นท์เขาเรียกอะไรนะเต็นท์ผัก
ครับ
ผักเขาเรียกอะไร greenhouse
อ๋อผักแบบปลอดสารพิษออร์แกนิกครับ
ออร์แกนิกเขาจะมีอยู่หนึ่งเต็นท์เดี๋ยวค่อยนั่นแต่เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงใกล้ๆเราก่อน
ปลอดสารพิษนี่ปลูกก็สบายเลยไม่ต้องกลัวแมงครับแมงเยอะแถวบ้านเราพี่พลอย
ใช่ ใช่เยอะจริงๆพี่ถึงต้องมีแม่บ้านค่ะมันไม่ไหวแล้วพวกพี่ต้องทำงานด้วยไง
แต่ถ้าเอายาฉีดมันก็กินไม่ได้ครับ
ใช่โอเคไป
ครับ
ไปบาย
Yes.
ไป
You go too?
ตัวนี้เอากี่แปลงดีกว่า
yes เอาสองแปลง
สองแปลงก่อนเนาะ
ถอสองอ
Yeah, so
เท่าไหร่เอาสองก่อน
I want to
หรือว่าดิดดิดทูดิดดิดดิดไม่เอาทีนี้มันใกล้ถนนเกินหรือว่ายังไงยาว่า หรือว่าตรงนี้ก็ได้
First we make here first. Yeah.
เอาเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนนะพี่
One, two.
ดูแต่ฝั่งนี้มันก็จะได้ดูนั่นเลยหรือฝั่งนี้ด้วย
ครับ ฝั่งนี้ก็ดีครับแต่ว่า
ก็เอาสองให้มันคู่กัน
ฝั่งนี้เขา
เนาะก็คือ this two this two give for you what you think มัน so over ไหมซีเมน
I want here and here.
อ๋อเขาบอกเอาตรงนี้กับตรงนี้ก่อนอันนั้นก็ค่อยว่ากัน
Yeah.
โอ เค
Don't know what we will do here because it's near the road.
ใช่ มัน near road ด้วยใช่
You go too, okay? We go now.
Yes, I go to yes ป่ะ
And yeah, maybe they have to bring the stones with the pickup. I don't know.
Yes
Okay, bye.
มาสดาบอกหนูไป ด้วย
Not you, Soda.
ไม่เอานางไปด้วย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
Because we have three people in the car.
Yes ป่ะ
Yeah.
ไม่ถังไหมคะถังผสมปูนถังหิ้วเล็กๆอ่ะตรงไหนอ่ะ
เนี่ยทั้งปูนอยู่เลย
ถังผสมปูน เอาเนื้อเดียวจ้ะ อ๋อ ไม่เดียว อันนี้เราจะได้ผสมปูนหิ้ว เนี่ย
ผมจะถาม ว่าที่บ้านมีครับ
นั่นของช่างเขาเดี๋ยวเขา
1,876 บาทครับ
โอเคค่ะรวมค่าส่งอย่าง
เดี๋ยวให้พี่เขาไปกับน้อง
โอเคค่ะ
ไม่ได้บอกทางยาว
ใช่ได้ อุ้ยสแกนได้ไหม
ได้ครับ
เอาสแกนหน่อยเดียว
เรื่องสแกน
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะรั้วของเรานะคะรั้ว ตอนนี้เราจะทำรั้วไม้ไผ่ก่อนนะคะ ตอนนี้จะทำรั้วไม้ไผ่นะคะ เราสั่งไม้ไผ่ ใครที่เอามาให้นะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ ผู้รับเหมาของเรานะคะสจ.ประไมของเรานะคะทำรับเหมาด้วยนะคะ ไอ้ปลูกไผ่ขายด้วยนะคะ เผาถ่านขายด้วยนะคะ เลี้ยงวัวขายด้วย <laughs> คืออาชีพธุรกิจเยอะมากนะคะ เพื่อนป้าเพชซี่คนนี้นะคะ ธุรกิจนางเยอะมาก นี่ค่ะ ดูเอาไม้ไผ่มานะคะ เราจะมาล้อมหาวัว เพราะว่าตอนนี้พ่อบ้านใหม่ของเราไฟแรงมากเลยนะคะ ไฟแรง
อยากไปหยอดน้ำยาง
ไฟแรงมาก
หนึ่งตะดมจะดมเขาไฟฟ้าที่โยมนี่
นี่ <laughs> นี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ได้บอกเพื่อน นี่นะคะ ก็
เสียดูว่ามาดูให้เขามา
ตอนนี้นะคะ
เสียโทษบอกโอ้ ได้เรียกว่าจะไปกรุงเทพ
แมนกระสันบอกแล้วไผมาอยู่กระสันเนี่ยอยู่ซื่อๆบ่ได้ ไม่ได้ เราเป็นคนทำงานค่ะ
โทษบ่อยู่บ่มีไฟเฮ็ดให้จังซี่ได้ย่าย ย่ายยังตัดสินใจได้เด้อเสียโทษไปสิว่า
เปล่าเด้อที่ก่อนบ่ทันไป
เราสั่งเผาเลยอย่ามองเราสลาดเด้
อย่าไปบ่อวยง่ายเด้อพวก
แมนถ้าพวกนี้ได้ไปเห็นให้มันสมพรปากในเด้ออีหลี อย่ามันอวยง่ายเถอะ
อยู่วัดมันก็บ่อยากมาเด้มันมาน้ำไอ้เดือน เดือนส่วนมาวัดไปอยู่
ดีแล้วล่ะมันมีไอ้ฝน คิดมาปลูก อะไรเนี่ยเซซิลีถั่วหรือว่าอะไร
I don't know how to talk in Thai, but it's a long green chili about 1 met. หอม
ผอมต้นผอม เป็นเครือไหมหรือว่าเป็น tree หรือว่าเป็น look like the snake อ่ะ
Yeah.
เป็นฟึบฟึบฟึบใช่ไหม
No.
หรือว่าเป็น tree
เป็นพริก but long พริก
ไม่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  the tree น่ะ look like the curve or straight?
Straight, I think.
Straight โอเค
Yeah.
คิดบอกว่ามันเป็นพริกใหญ่มากใช่ไหม
Yeah. About one
อ๋อ
to here, maybe 1 met.
อ๋อ ต้นประมาณนั้น
No, ผอม
ผอม but long อ๋อ คล้ายๆพริกหยวก
Yeah.
อ๋อพริกหนุ่ม look like พริกหนุ่มเหรอ long อ่ะ but more big ใช่ไหม
More big.
ใช่ค่ะ เป็นพริกหยวกพันธุ์ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เสาปูนนี่ก็จะให้นักแก้วเอาไปนะเขาจะไปทำเสาอะไรของเขานะคะ เดี๋ยวนักแก้วจะ take อ่ะ this cement เนี่ย make you have more area.
Okay.
You remember เนี่ยซีเมนต์เนี่ย
Yeah, you can take.
เดี๋ยวจะให้ยกไปละ
Yeah.
จะได้โล่ง อ๋อ นี่คุณคิดทำแปลงผักพริก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาเพาะกล้าไว้ค่ะ มันเริ่มโตละคุณที่แกมีความสุข มีความสุขไหม คุณคริสอยู่ที่เนี่ย
Yeah, creation.
คุณคิดบอกมีความสุขนะคะ
Yeah.
ทำให้แกมี make you have stay with your the tree น้าจอยมา say hello มามา
And now 3 seconds and Soda will run.
โอ้โอ้ no.
See, she look already.
No, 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 not one them fighting.
The radar is up.
น้าจอยมานะคะ มาคุยกับแม่มั้งคะ นี่นะคะ แล้วก็
See?
อือฮะ No, no, โซดา come here, no. เออ เออ ไปไล่มันไป ไล่มันไป ไล่มันไป มันชอบกัดโซดาค่ะหมาตัวนี้มันไม่ใจดี วิ่งตามหมาตัวนั้นไปมันกัดค่ะ มานี่ลูกไป good girl อือฮะคิดกระปุกก็ก็แก๊กแก๊ก
บ่อยู่บ่เศร้าคัน
เออแล้วมาเห็ดอยู่เฉยๆไม่เป็นค่ะ ลุงคิดเขาชอบปลูกผัก
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ทำไม
<laughs> ทำไม
มันยากไม่ต้องทำเหนื่อยแล้วก็มัน ยาก
What she said?
ไม่ say ไม่ต้อง work and have anything แล้วไม่ต้อง work
แต่ผมชอบ
ผมชอบ
ผมชอบทำสวนโอเค
ผมชอบทำสวน
ผมชอบ
โอ้มาสั่งหมดเลยจังไดลุงแล้ววะ
เอ อยายหมองก็เตรียมตัวจะเข้าหมู่บ้าน อันนี้ไอ้ ทับทิมค่ะ เป็นผลดีมากเลยนะคะ ลูกทับทิม กะเพราแดง
Now make กะเพราแดง
ว้าว ลุงคริสชอบกินผัดกะเพรา
One, two.